ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ วันนี้เห็นป้ายนะครับ ป้ายไฟไอศกรีมนะครับ ป้ายร้าน The Blue Pumpkin นะฮะ The Blue Pumpkin นี่ก็คือชื่อร้านนะครับ ชื่อดังขายกาแฟมีเบเกอรี่ แล้วก็มีไอติมอร่อยนะฮะ ของเมืองเสียมเรียบนะครับ ประเทศกัมพูชา ประเทศเขมรนะฮะ ใครที่ไปเที่ยวนครวัดนะครับอังกอร์วัด หรือใครไปทำธุระที่พนมเปญก็ได้นะครับ จะมีร้านนี้ไปเปิดสาขาอยู่นะครับ ที่เสียมเรียบเนี่ยมีอยู่ประมาณ3สาขาได้ เดี๋ยวนี้ขยาย3สาขา เมื่อก่อนมีแค่สาขาเดียว ข้อดีก็คือว่าที่นี่นะครับ มีไอติมอร่อยนะครับ ไอติมอร่อยไอติมแบบโฮมเมดนะครับทำเอง แล้วก็มีกาแฟ มีอะไรต่ออะไร ตรงนี้เป็นแค่ บูธ อยู่ตรง night market อันนี้ผมมาที่ร้านหลักของเขา ในการร้านก็น่านั่งมาก ใครไปเที่ยวนครวัดเสียมเรียบร้อนนะครับ ร้อน ร้านนี้เป็นเหมาะกับการนั่งพักเหนื่อย ก็จะมีเบาะให้นั่งนะครับ นั่งเอเต้นอนได้เพื่อไอติม ก็ราคาไม่ถูกแต่รสชาติก็ สมน้ำสมเนื้อกับราคานะฮะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยที่ร้านนี่จะมีขนมปังมีเบเกอรี่ เบเกอรี่นี่ก็จะเป็นแบบ ฝรั่งเศสนะครับ มีหลายอย่างที่ เป็นเบเกอรี่ที่เมืองไทยไม่มี ใครมาเที่ยวกัมพูชา เวียดนาม ลาวนะครับ กัมพูชากับเวียดนามเนี่ยค่อนข้างจะเรื่องเบเกอรี่เนี่ยก็จะค่อนข้างจะเด่นนะฮะ คือ บางอย่างได้รับวิชาจากฝรั่งเศสโดยตรงอาจจะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้นะฮะ นี่คือบรรยากาศในร้าน The Blue Pumpkin นะครับ นี่ฮะ ใครลองเข้าไปดูก็ได้ มีเน็ตให้เล่นนะครับ แล้วก็อันนี้ เห็นมันน่ากินนะ ก็เลยเอามา ก็เป็นพายกล้วยนะครับ แล้วก็ทำเป็นรูปกล้วยด้วย ไอเดียก็ดีนะ หน้าตาน่าทานมากครับ ก็เลยจะซื้อมาลองดูนะ The Blue Pumpkin นะฮะ ส่วนสาขาที่พนมเปญเนี่ยผมยังไม่เคยลองครับ เคยผ่านหน้าร้านเขาแต่ว่า ยังไม่มีโอกาสลองสักทีนะครับ นอกจากเรื่องไอติมแล้วเรื่องกาแฟ เรื่องเบเกอรี่นะครับ ก็มีอาหารแบบเขมรหรืออาหารอะไรอย่างเงี้ยทานด้วยนะครับ อาหารฝรั่งก็มี แล้วก็อันนี้ก็มี เนี่ยครับแก้วเด็ดนะฮะ ใครสั่งน้ำปั่นที่นี่นะครับ สั่งเค้กที่นี่เนี่ย อันนี้เป็น สวายนะครับ สวายนี่ก็คือมะม่วงครับ เป็น mango shake แก้วก็คือใหญ่ยักษ์มากนะครับ ใครร้อนๆมาจากอากาศข้างนอกไปเที่ยวนครวัดนะครับ หรืออังกอร์วัดมาร้อนจัดๆนะฮะ มาทานเค้กที่นี่ครับ แก้วแบบ เขาเรียกแก้วแบบ วายมากครับ แก้วใหญ่มาก กินกันแบบเอาให้เย็นสะใจไปเลย ครับ ก็รีวิวร้าน Blue Pumpkin เสียมเรียบประเทศกัมพูชาครับ